Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าวเวสสุวรรณโณ maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าวเวสสุวรรณโณ cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhussa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าวเวสสุวรรณโณ namo buddhāya.
อัญเชิญครูบาอาจารย์ผู้ประสาทวิทย์ น้อมอัญเชิญท่านผู้เป็นมิ่งมิตรเหนือโลกา ข้าพเจ้าขอน้อมประการเทวองค์การกราบไหว้ ถึงองค์เทพยดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ศักดิ์สิทธิ์เชิญองค์พระพิฆเนศ จะได้น้อมอัญเชิญท่านลงมาประทับ เป็นปฐมเชิญถึงองค์บรมครูฤาษี 108 ผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ เชิญมาเพื่ออภิบาลปกป้องเกศ จะน้อมอัญเชิญปิตุเรศชนนี เชิญบารมีพระมุนีเกศแก้วนพรัตน์ผู้ทรงฤทธิ์ มาเป็นสักขีพยานในการที่ข้าพเจ้า จะได้โอมอ่านพระเวทท่องพระคาถาอาคม ให้บรรลุสมศักดิ์สิทธิ์ เป็นนิมิตดี ในการประกอบพิธีกรรมพิธีการ มีกำลัง 400,000 ช้างสาร พระเพลิงสังหารจงปรากฏ โอม เพชรวัตรมหาชวัตร ด้วยนะเมตตามหาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ แห่งองค์บรมครู แห่งองค์บรมครู พิธีกรรมพิธีการน้อมถวายสักการะบูชาในครั้งนี้ ขอจงศักดิ์สิทธิ์ สัมฤทธิ์ผลเป็นมงคลชัย ปรากฏไปทั่วสากลจักรวาล ณ กาล ณ บัดดลด้วยเทอญ ประโคมสัง